เป็นน้ำตกที่ หาทางเข้าค่อนข้างจะยากแล้วก็พื้นลื่น สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางเพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ ประมาณสิบวัน ชุดเช้าไปชุดนี้ หน้าก็ยังไม่แต่งนะคะทาแต่ลิปบาล์มว่าเดี๋ยว เราเข้าไปแต่งหน้าเอาในรถนะคะ ก่อนถึงเพราะมันเช้ามากตีสี่สี่สิบนะคะ ยังไม่ได้ออกเลยแต่ว่าของเต็มรถแล้ว เรามีทั้งของกินนะคะ ของที่จะไปทำงาน Good morning หน่อย ยังไม่ตื่นเลย นะไปไหม holiday Good morning ไปด้วยไหมเนี่ย holiday ไปไหมรอหมุนละ Viaggio gute Fahrt อาเมนไป ทางใช้เวลาน่าจะสี่ถึงห้าชั่วโมงนะกว่าจะถึงที่หมายแรก เช้ามาก
Validazione in corso.
อันนี้ด่านแรกสองยูโรสามสิบ
Ritirare la tessera.
ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่ง
Arrivederci.
Arrivederci ฝนลงละตีห้าครึ่ง ผ่านมิลานนะ โอเค อันนี้ด่านสองนะ เอาตั๋วเฉยๆแล้วค่อยไปจ่ายปลายทางก่อนออก จะหกโมงเช้าละ ทำงานนะช่วง หกโมงยี่สิบ อ๋อ มีเชิ้ตสวยเห็นไหม ดูเขาไปขี่จักรยานแข่งนั่นเนี่ยนะจ๊ะเนี่ย โอ้เยอะจังเลย ตอนนี้อีก หกนาทีก่อนจะเก้าโมงนะมาตั้งแต่ตีสี่สิบเศษ หน้าก็ไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ หนาวไหมลูก
เดี๋ยว
ฮะ เอารถเก็บไว้ในนี้ไม่ต้องเอาไปเพราะว่ามันไกล
ทำไม
มันไกลลูกไม่ต้องแบกมาจะแบกรถไป ไอ้มนุษย์เขียวนี่มั้ย เอาไว้ในนี้เลย
ที่ให้
มันไม่หายหรอกลูกไม่ใครขโมยนี่ Parco Nazionale della Foresta Casentineri Montefalterona Cambigna โอ้อันนี้มันมีมีกวางได้หรือยังไง
No, voglio andare in vacanza.
มาได้ยินแต่เสียงน้ำมาเดินดีๆลูก มันใช่น้ำตกไหมหรือว่ามันเป็นแค่ธารน้ำเฉยๆมาดูสิ มีแต่เสื้อเขียวนี่มนุษย์ไอ้มนุษย์เขียว ครับมาเที่ยวเดี๋ยวจะตัดให้ผมให้มันสั้นๆเหมือนอเลเซีย
อย่าตัดแล้ว
อเลเซียมามาจะตัดผมอเลเซียสิ
ปาเต
อืมจับดีๆ
ปาเต
เออพ่อเธอก็ตัดแล้วไปลูกนะจับดีๆนู่น อยู่ข้างบนเมฆหมอกดูสิเดินดีๆครับเดินดีๆ อือ มาไปดูสิเช้าเช้าเก้าโมงเช้า Das ist nicht privat, oder?
นี่บ้าอ่านรถมา
ไม่ให้รถมาใช่แต่รถเข้ามาได้ดูสิเขามีรถอีก รถแนวจังเลยเช้าเช้า เสียงน้ำอยู่แต่ไม่รู้ไปยังไงมาว่า Das ist der richtige Ort. Darf man rein?
อ้าว
น้ำมันไหลมาจากทางโน้น แล้วก็ลงตรงนี้
มันสูง
มันสูง อย่าไปใกล้นะเลยเสียเอ้ย น้ำสีเขียวมรกตเลยดูสิ อ๋อ มาม่าว่ามันมีทางโน้นเห็นไหมน้ำมันไปโน่น มาลูกไป พ่อจะไปไหนแล้วไป ทำไมจับกางเกงแบบนั้น ฮะ นี่มีบ้านคนหรือยังไงโน่นเพราะเมื่อกี้เหมือนมันเป็น private โอ้มาเที่ยวมามาเห็นดูเอ้ยหอยทากดูสิ
อยู่ไหน
นี่ไง นี่ไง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 
ที่ไหน
นี่ไงขาวๆนี่ไง กระดึบกระดึบกระดึบอยู่ได้ไง เห็นไหมนี่
อือฮึ
เนี่ยกระดึบกระดึบยักษ์
อยาก
ไปไปไป
ไม่ต้องจับ
ไม่จับสิ
ตุ๊สี แดง
ใช่ใช่ใช่ ไปเลยหนูพ่อเธอไปแล้ว
ที่ไหน
ไม่รู้เดินไปเลย ดูทางขึ้น มานี่มามาจับมือหน่อยมาเดี๋ยวมันจะรุดลง มันจะรุด แล้วคนเขามีคาราวาน เขารถมาจอดแถวนี้เลย
Kakao.
ใช่มันเงียบมากเลย
Mami.
ไปนู่น อยู่ไหนเชงกิน อยู่ไหนน้ำตกเขาเป็นอะไรน่าจะเป็น ที่ขายกับข้าวไหมเนี่ย มีที่นั่งด้วย มีรถคาราวานหนึ่งคัน อ่ะ สิ <laughs> โอเคขึ้นยังไงนะนี่ขึ้นได้ไหมรุชโอ้ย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 ตาย อ๋อ ขึ้นไม่ได้ มันรุช อ่า
Yeah.
อ่าจับ สิวขึ้นดีๆ เอาตูดขึ้นไป เออ อันนั้นสิยังขึ้นได้ Thank you ดูเลเซียจะรุช ดูดูเลเซียจะรุชมาเที่ยวจะรุชทีนี้ มาเที่ยวรุชแน่นอน มานี่มานี่มานี่มามาจับ
ไหนอ่ะ
ไหนเธอทำไม่เป็นนั่นนั่นนั่น
Io tanto
มันทำเป็นดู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  โอ้ ฝนตกลงมาแล้วลูกไปไปไป โอ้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  Oh my god Here ตรงนี้ ฝน โอ้ย ไปไปไป ไปผจญภัยจังเลย เดินดีๆอย่าวิ่ง มานี่เอามือมา นั่นฝนตกแล้วทีนี้เราจะเปียกแล้วทีนี้
Yes, มันเลยคน
เราจะเปียกแล้วทีนี้ทำไงทีนี้
ต้องไปลูก
รถก็อยู่ไกลทีนี้ ไอ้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 
ไอ้ไอ้ไอ้
ลมก็ไม่ได้เอามา
กระจก
อย่าวิ่งนะลูกตัวเล็กๆนี่อย่าวิ่งนะ
มาที่ดา
มาเที่ยวตัวเล็กๆ
มาเจอตัวใหญ่
ตัวเล็กๆไอ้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 
ทำไมตัวคุณมีขนาด
เปียกมาหมดแล้ว นี่ไงพ่อเธอหาเจอละ มีแต่เรา อู้น้ำแห้ง มันทางเข้ามามันไม่ค่อยละเอียดทางบอกมานี่ไง อ่า
ปิด
ปิ๊ปีนู่นเข้าป่านู่น เออนี่ตรงนี้เออไปเลย อิชนิช
Papà, io ti spingo! Ho visto il coccodrillo.
ระวังรุชนะระวังรุช
No!
โอ้ยไม่หนาวเลยไง
Anche io ci voglio andare.
หนาวหนาวเขาจะเด้อ Wir müssen hier hoch มานี่มาเพราะว่าฝน หลบฝนยังไง
Oh,
ระวังมันรุด
Una rana.
เอากบกบกบไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปขึ้นไปเลยสินนตรงนู้นเออตรงนี้มันค่อยไม่มี ตรงนี้มันค่อยไม่มีฝนลูกนี่ไง waterfall นี่ไง
Seconda l'acqua.
มาเธอนั่งตรงนี้มันค่อยมีที่นั่งมันค่อยไม่มีฝนลูกเพราะว่าฝนจะลงมาแล้วดูใครลืมรองเท้าดูสิเห็นไหมมีคนลืมรองเท้าแดดมันดีมาม่าจะว่ายน้ำอยู่แต่ว่านี่มันฝนลง
Rana salta.
Wie tief ist das hier Wasser? Ein Meter hier?
Nein. Ah, sì. Sei cattivo.
เพราะว่ามันจะลื่นมันมีแต่หิน นี่ มองไม่เห็นน้ำ หินก้อนนี้เหมือนมันจะตกลงมาใส่คนหรือเปล่าเนี่ยเออเย็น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 แล้วก็ลื่นด้วย ระวังนะลูกเราจะมาดูน้ำ นี่นะคะ น้ำตกที่เราดูจากข้างบน สวยอะระวัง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 รถชิก จับน้องจับน้องน้องจะลื่น โอเคว้ายเปียกหมดเลย Fish. โอ้ยหนาวแทน ข้างหลังนี้คือน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกที่หาทางเข้าค่อนข้างจะยากแล้วก็พื้นฝนลงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่รถแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะไปต่อนี่เป็นที่แรกที่เราแวะพักรถนะคะโอเค Rutschig rutschig โอ้เวียแวก
Schifo.
มันลึกอยู่นะเนี่ย โน่นโน่นมาทางนี้มาทางนี้ เออมามา เนี่ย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 มานี่มามาจับมือดีกว่ามานี่มาจับมือเพราะว่ามันจะลื่น
Janganจับนะ
จับมือเสร็จมันจะรุด เก่งนักหรือยังไง
Alessia.
มาเลเซียอยู่นู่นมาแล้วแล้วไปขึ้นไปนู่น มาเลเซียกำลังมา ไม่ได้ swimming เพราะว่ามันหนาวตอนกลับที่รถสิลูก
Vacanza.
ใช่ไป vacanza
Anima c'è vacanza.
อันนี้แหละ vacanza โอ้ดูสิเสื้อผ้า
No, ni andando.
น้ำตกใช่ใช่ไป ไปขึ้นไปลูกไป
Anima c'è vacanza.
ใช่ก็ vacanza นั่นแหละ
ไปสองอัน vacanza.
ใช่ใช่
สองอัน vacanza ไป
ครับ ฝนลงอีกเห็นไหมกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยอย่างนี้คือหายากนะเนี่ยทางมาน้ำตกเนี่ย พอไปนิดเดียว
ตำรวจจับไปเลย
ตรงนี้สควอตตูดดีจังเลย อันนี้ลูกที่เราไม่รู้จักอะไรเสียหนอ กินได้แต่ตายเลย ดูใครทิ้งขวดเบียร์ไว้ข้างในตรงนี้
ไป ที่ไหน
นี่ไง กินแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้
เบียร์
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Comune de Premilcuore ไปไหนแล้วพ่อเธอตกน้ำไปแล้ว นี่ดูทางก่อน ทางมีหินขรุขระลุงลักลุกลักลุกลัก ไหนตรงน้ำตกมาจากไหนน้ำตกมาจากนู่น น้ำมาจากนู่น เอออันนั้นเมื่อกี้ที่เราลงไปข้างล่าง บ้านใครเนี่ยมาดูสิ
บ้านของพี่หรอก
นี่ไงเมื่อกี้เราลงไปตรงโน้น อันนี้มันเป็นบ้านคนเขาไม่ให้เข้าหรือว่าเป็นมิวเซียมหรืออะไร ฮะ เขาไม่ให้เข้าไปใช่ใช่เป็น
ตัวนี้
private private house ของใคร
นี่มันปิดมามา
ฮะ
มันปิดตัวนี้
ใช่เขาไม่ให้เข้าไป ยังยืนอยู่ตรงนู้นอยู่
ป้าป้า
เอ๊ะ ดูดูพอเธอจะตกอยู่คนเดียวดูสิ Coffee break นะคะ เช้าเช้า Buongiorno Sì. Ah, ok, grazie. แล้วมีบิสกอตตีด้วยนะ Hier, oder? โอเค มาเธอปิดประตูไหมลูกหนาวไหม นี่ครีมแล้วไง อาหารเช้า
Insomma, è buona.
อืมอลิซชิมไหม มามาชิมหน่อยลูก ชิมหน่อย อืม มาไปแต่งหน้ามา มายังไม่ได้เขียนคิ้ว
Non si mangia carta.
Ah, qui c'è anche una brochure.
Brochure for
Premilcuore.
the Stadt
Eh certo.
อ่ะ ชื่อนี้เลยยังไงนะ อ๋อเลเซีย
Il latte macchiato
Sì. Grazie.
e il cappuccino.
Sì. Posso anche ordinare una piadina?
Eh, sì, certo. Voleva la focaccia tipo la piadina quella romagnola.
Espresso in Italy ของมาม่า
Facciamo una focaccia e una
เปรม
creme filtro.
เหมือนชื่อมาม่าเลยเปรม เปรมิเปรมิล
Un cuore, un cuore,
Cuore Antico Castello
un cuore ist das Herz.
อันนี้เป็น Castello ใช่ไหม Yes Castello
Ja.
อันนี้เป็นสำหรับ tourist อ่านไม่ออก
Hm.
อ่านออกแปลไม่ออกเอาได้จะแปลให้หน่อย
Hm.
นี่เป็นโซดา es ist in Roman เหรอเดวิ
Ja. Alles römisch, ja. Geprägt.
อันนี้โรมันช่วงโรมัน
Roman, Roman Style.
โรมันสไตล์
Ci siamo in, siamo già in Umbria qui?
ขีปนาวุธ
No.
นี่ Guardia di Finanza Toscana
Emilia Romagna. Toscana, Emilia Romagna o Umbria?
เนี่ย Toscana
Toscana.
eighteen fifty.
Se mi puoi, puoi dire?
It's here in the near from Toscana oder wie?
Das ist so zwischen, das ist entweder Toskana oder Umbria oder Emilia Romagna. Da stand in Florenz,
อ่าอันนี้ไงที่ เราไปเมื่อกี้เนาะ That's here was the waterfall here.
Aspetta,
นี่ที่เราไปเมื่อกี้ที่เราไปดู อ่านออกไหม
นี่ไงที่ไปเมื่อกี้
ที่ไปเมื่อกี้เป็นแบบนี้ Latte macchiato
Latte macchiato. Latte.
เกียดี นะ
Anche io faccio una foto.
สิบโมงครึ่งก็กินแซนด์วิชเลย
Piadina e una focaccia.
โอเค อันไหน focaccia
Aspetta, aspetta,
Das hier focaccia
voglio fare anche io una foto.
Piadina หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวบุ๊กนิกไปด้วย มา จ้าไป จ่ายตังค์สิ ใครจ่าย <laughs> จ่ายตังค์หน่อย เอาตังค์มาสิ ตังค์มาสิ